มันเป็นงานด้านนวัตกรรม มันคือเรื่องของการเพิ่มศักยภาพให้กับ empower user เลยครับว่า เฮ้ย user เราสามารถทำอะไรได้มากขึ้นมาก ๆ ซึ่งแต่ก่อนเวลาเราจะ create report เนี่ยเราอาจจะต้องใช้ IT ต้องให้ requirement เอ้ยทำ report นี้พี่หน่อย ซึ่งเดี๋ยวนี้มันอาจจะไม่ต้อง ดังนั้นใครที่ใช้ 365 อยู่แล้วครับ เราสามารถใช้เข้าถึงของพวกนี้ได้นะครับ เข้าถึง Power Platform ได้ ดังนั้นน่าสนใจมาก ๆ น่าสนใจสำหรับในการใช้งานในชีวิตประจำวันเลยครับ สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมารู้จักกับ Power Platform กันนะครับโอเคในส่วนของ Power Platform ว่ามันคืออะไรมันมีประโยชน์มันช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับซึ่งไอคอนที่เดี๋ยวทุกคนจะต้องคุ้นเคยขึ้นเรื่อยๆ ก็คือ 4 ไอคอนนี้ครับตั้งแต่ Power Apps Power Automate Power BI แล้วก็ Power Virtual Agents นะครับ โดยที่ในส่วนของ Power Platform นะครับมันคือ Software Solution นะครับ มันคือซอฟต์แวร์ที่ประกอบไปด้วย 4 ตัวด้วยกันนะ4ตัวหลักเลยครับ โอเค ซึ่งถ้าภาพหลักๆนะครับ Power BI ทำเรื่อง Business Analytics ทำเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ Power App ครับทำเรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชัน Power Automate ครับทำในส่วนที่เรียกว่าเป็นการสร้าง Workflow นะครับ แล้วก็ Power Virtual Agent นะครับ เป็นเรื่องของการทำ Chatbot ซึ่งทั้ง 4 ตัวนี้ก็จะใช้ความสามารถเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า Data Connection นะครับ มี AI Builder นะครับ มี dataverse ซึ่งเป็น Database ที่อยู่บน Cloud นะให้เราสามารถเรียกใช้นะครับ แล้วก็สามารถ collaborate กันได้อย่างแบบ powerful มากๆนะครับ ใครสนใจเข้าไปดูในบทความตรงนี้ได้นะฮะ โอเค แล้วก็ ที่ 9expert เรามีทำอินโฟกราฟิกนะครับว่า Power Platform คืออะไรเพื่อให้เข้าใจง่ายๆ สามารถดูบทความแล้วก็ดาวน์โหลดได้จากตัว QR code ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค โดยที่ ผมขอพาทุกคนมาดูในรายละเอียดนะครับ มันเป็นงานด้านนวัตกรรม มันคือเรื่องของการเพิ่มศักยภาพให้กับ empower user เลยครับว่า เฮ้ย user เราสามารถทำอะไรได้มากขึ้นมาก ๆ เหมือนแต่ก่อนนะครับ ถ้าใครหลาย ๆ ตัว ที่ใช้งานตรงนี้มักจะเริ่มที่ Power BI นะครับ ซึ่งแต่ก่อนเวลาเราจะ create report เนี่ยเราอาจจะต้องใช้ IT ต้องให้ requirement เอ้ยทำ report นี้พี่หน่อย ซึ่งเดี๋ยวนี้มันอาจจะไม่ต้องนะครับ ดังนั้น มันคือทักษะ มันคือความรู้ที่มีความจำเป็น แล้วก็ผมคิดว่ามันจะช่วยทำให้เราสามารถทำอะไรได้เยอะมากขึ้นมาก ๆ เลยครับ โอเค เดี๋ยวขอเริ่มที่ตัวแรกนะครับ เราเรียกว่า Power App ครับ ในส่วนของตัว Power App นะครับ ท้ายที่สุดมันคือการสร้างแอปพลิเคชัน มันจะช่วยทำให้เราสามารถทำการ create application ได้นะครับ โดยภาษาที่ใช้เราเรียกว่า Power fx นะครับ ซึ่ง เป็นภาษาที่น่าสนใจมาก ๆ นะครับ โอเค โดยที่เราท้ายสุดเป็นการได้แอปพลิเคชันใช้งานบนมือถือ ใช้งานบน แท็บเล็ตก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็ create app จาก data source ได้ create โดยใช้ภาษา Power FX นะครับ แล้วก็ท้ายสุดผมสามารถ deploy เอาไปให้กับทุกคนในองค์กรใช้ เก็บข้อมูลได้ใน Data ต่างๆ นะครับ เยอะแยะมากมายเลย เช่น Excel SharePoint Dataverse เก็บใน SQL Server ยังได้เลยนะครับ โอเค ซึ่งถ้าสมมติว่าการเริ่มต้นนะครับ ก็ถ้าใครใช้ Microsoft 365 อยู่แล้ว เราสามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้เลยนะครับ โอเค นี่คือ Power Apps นะครับ นะดังนั้นคอนเซปต์ก็คือ เฮ้ยเขาสามารถทำการ create application นะครับ โดยจากตัว Data ของเรานะครับ แล้วก็เอามาสร้างแอป ท้ายสุดผมสามารถเอาไปใช้กับ Mobile Tablet นะครับ หรือว่าใช้บนเบราว์เซอร์ก็ได้นะครับ นี่คือ Power App นะครับ ส่วนที่ 2 ที่เดี๋ยวผมอยากพาทุกคนมาดูอันที่ 2 ก็คือสิ่งที่เรียกว่า Power Automate ในส่วนของตัว Power Automate นี้นะครับ เป็นงานด้านที่เรียกว่า RPA นะครับ RPA ย่อมาจาก Robotic Process Automation เป็นเรื่องของการทำงานอัตโนมัตินะครับ อย่าง Gartner เนี่ยเขาบอกว่า เฮ้ย ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีงานซ้ำๆเนี่ย เกิน 50%นะครับที่เป็นงานซ้ำๆนะครับ ดังนั้นถ้าหากเป็นลักษณะงานซ้ำๆเนี่ย ให้หุ่นยนต์มาช่วยนะครับ ลดความผิดพลาด ลด Error นะครับ เพิ่ม productivity รันได้ 24/7 เลยนะครับ นี่คือ robot นะครับ มีทั้งภาคที่เป็นบน cloud แล้วก็ภาคที่เป็น desktop นะครับ หมายถึงว่าสั่งให้เปิด Excel Copy จาก Excel ไปกรอกในระบบ เอาไฟล์จาก Outlook เอามันมาเก็บใน OneDrive ทำ automation บันทึกข้อมูลอัตโนมัติ แยกไฟล์ต่างๆนะครับ นี่คือ RPA ครับนะดังนั้นในส่วนของตัว RPA ตรงนี้ฮะPower Automate นะครับ เป็นฟีเจอร์หนึ่งที่ผมว่าแบบไว้สร้าง workflow ครับ โอเค keyword สำคัญคือไว้สร้าง workflow นะครับ แล้วก็ สามารถสร้างงาน automate นะครับ user ก็เป็น friendly นะครับ drag and drop นะครับ แล้วก็ สามารถใช้คำสั่งนะครับ ถ้าสมมุติเรามี logic อยู่แล้ว เขาเรียกว่าเป็นการเขียนแบบ low code no code เขียนโค้ดน้อยมากนะครับ เพื่อทำ automation ได้นะครับ นี่คือ Power Automate นะดังนั้นอันนี้ผมมีเขียนบทความไว้นะครับ สามารถเข้ามาดูได้จาก QR code นี้ได้นะฮะ แล้วก็ท้ายสุดมันจะ integration ในหลาย ๆ ส่วนเข้ามาด้วยกันนะครับ เช่น integration ความเป็น AI นะครับ integration เรื่องของ digital process automate นะครับ หรือว่า ในลักษณะของตัว business process นะครับ ลิงก์เชื่อมโยงกันได้ทุกอย่างอัตโนมัติทำงานตลอดเวลานะครับ เมื่อมีการ เชื่อมโยงข้อมูลเข้าหากันนะครับ Automate สามารถ set up แล้วก็เชื่อมโยง ให้เราได้นะครับ แล้วก็ส่วนถัดมาครับ โอเค ส่วนนี้ผมว่าหลายๆ คนน่าจะคุ้นเคยคือ Power BI นะครับสำหรับถ้าใครยังไม่เคยรู้จักเลย Power BI ไว้ทำ Data Analytics ท้ายสุดคือการสร้าง Report สร้าง Dashboard นะครับทำ Report แบบเจ๋งๆ เอาข้อมูลจากทั้งองค์กรเอามาวิเคราะห์ เอามา Analyze นะครับ แล้วก็สามารถสร้างเป็น Dashboard แชร์ให้เพื่อนได้ ดูผ่านมือถือ ดูผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับ ดังนั้นเฮ้ยมันเป็นฟีเจอร์ที่แบบเจ๋งดีนะครับ ภาพที่สำคัญของตัว Power BI คือฉันอยากจะเอาข้อมูลนั้น เอามาทำเริ่มที่ข้อมูลก่อนนะครับ ใน Power Platform ต้องมี Data ต้องมี Connector นะครับ แล้วก็ใน Power BI นะครับ สร้าง Data Model ได้นะครับทำ Visualization ได้ มีเทคโนโลยีต่างๆ เช่น เครื่องมือชื่อว่า Power Query สร้างภาษา M นะครับ มีทำ Relationship นะครับ มีการทำ Visualization นะครับ มีเรื่องของ DAX นะครับ Data Analytic Expression นะครับ มีเรื่องของ AI นะ ทั้งหมดรวมกันทำให้เราสามารถสร้าง Report แบบเจ๋งๆ นะครับ เข้ามาได้ นี่คืออีกฟีเจอร์หนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์ในกลุ่มของ Business Intelligence ที่เป็นแนว Self Service นะครับ ของMicrosoft เนี่ยถือว่าเป็น number one ในตลาดณตอนนี้เลยนะครับ ดังนั้นเป็นฟีเจอร์ที่เจ๋งมาก ๆ ในส่วนของตัว Report หรือว่า Dashboard ตรงนี้นะครับ ดังนั้น นี่คือซอฟต์แวร์ตัวที่ 3 นะครับ ชื่อว่า Power BI ทำ Insight ทำ Data Analytics นะครับนำเสนอในรูปแบบ Visualization แล้วก็ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ อันนี้น้องใหม่ในค่าย Power Platform นะครับ เราเรียกมันว่า Power Virtual Agent นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีความพัฒนาการขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีความสามารถด้าน AI สามารถทำการโต้ตอบนะครับกับเราได้เหมือนเวลาเราถามอย่างเช่นของ Lotus กับมะนาวอะไรเงี้ยนะครับ โอเคของ Air Asia ก็ อะไรที่เราสามารถโต้ตอบพูดคุยได้นะครับ ดังนั้นนี่คือทั้งหมดทั้งปวงนะครับที่เกี่ยวข้องกับความสามารถที่จะเพิ่มศักยภาพในการทำงานของเราขึ้นไปในอีกระดับหนึ่งนะครับ โดยเทคโนโลยีที่อยู่ใกล้ตัว ดังนั้นใครที่ใช้ 365 อยู่แล้วครับ เราสามารถใช้เข้าถึงของพวกนี้ได้นะครับ เข้าถึง Power Platform ได้ ดังนั้นน่าสนใจมากๆ น่าสนใจสำหรับในการใช้งานในชีวิตประจำวันเลยครับ ดังนั้นนี่คือภาพรวมในคลิปนี้นะครับ ที่อยากให้ทุกคนรู้จักกับ Microsoft Power Platform ที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับทีมงาน เพิ่มศักยภาพให้กับเรา ให้เราสามารถทำอะไรได้รวดเร็วขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดการทำงานซ้ำๆลงนะครับ นี่คือภาพรวมของ Microsoft Power Platform นะครับ น่าสนใจใช่ไหมครับ โอเค ดังนั้นถ้าใครสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับ 9expert ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันในโอกาสหน้านะครับ